พี่เซมอยู่ทีมเดี๋ยวจริงเหรอใช่ไหมคนนี้ใช่ไหมใช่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 พี่ซีมเปล่าเรียกพี่เซมแล้วกันนะ เออไปแล้วบอกเลยบอกเลยเชื่อเชื่อ ต้องไหวต้องไหว สุดยอด
ดักเดอะแฟลชน่าจะเดินมานะ
นี่ อืม แอบโสดปะครับ พี่เซมอยู่ทีมเดี๋ยวจริงเหรอใช่ไหมคนนี้ใช่ไหม คอนเยอะคอนกี่ดาวอ่ะใช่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 พี่ซีมเปล่าเรียกพี่เซมแล้วกันนะ ถ้าแบบอายุน้อยอายุเยอะกว่าก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวลดให้ เดี๋ยวลดให้ แล้วนั้นลืมเอาเก็บตังค์มาอ่ะ40แล้วนะ ร้องไห้ น้ำตาเป็นสายเลือด เออใช่มันเอาของเราปะ มันหายมันเอาอยู่ค่ะ ใช่แล้วมันต้องใช่แน่ๆมันต้องใช่แน่ๆเราต้องวิ่งวิ่งทางที่ดีคือ ทางตรง เออไปแล้วบวกเลยบวกเลยเชื่อเชื่อ ต้องไหวต้องไหว สุดยอดสุดยอด มาอีกแล้ว <laughs> ใจมันได้เล่นเมจแล้วแบบจะเอานาตาย่าก็เหมือนจะโยนเกินไป <laughs> เลยมีสุวีล่าก็เลยวีล่ามาจะเอาดิเล็กมาก็ไม่ได้ โอ้โหตีธรรมดาโอ้โห อัลติเมทเข้ามา บายนะเนี่ยไม่ทำโอ้โห ตกใจ โอ้โห มันใบ้น่าเบื่อจัง วันนี้กูนอนไม่หลับละ <laughs> อะไรวะชื่อพอเล่นปากก็มา นี่ไงคุณพี่ SAME วิ่งนิดเดียว โอ้โหร้ายกาจ ยอดยอดยอด เฮ้ยเอาเหรออุ้ยอุ้ยไม่มีอันนี้ต่อเฮ้ยสิ
สวยจัดทนเมื่อกี้
อีกเลยก็ได้นะฮะเดี๋ยวกลับบ้านสวยจัด <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะพี่ผิดเพราะว่าอะไรฮะ โอ้ได้คิวแล้วได้คิวแล้ว จะเหลือหรอ
ตัง 3,000
จะข้ามคอมเมนต์อีกหรือเปล่า แน่ๆเลยเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยววันที่7จะโดดเรียนออนไลน์มาหาพี่แดดเกินไปต้องเรียนก่อนเนี่ย <laughs> เดี๋ยวตั้งแต่ประมาณวันที่19เป็นต้นไป พี่ก็อาจจะมา ไม่ใช่ดิพรุ่งนี้แหละก็คงจะมา stream สองเวลาแล้วค่ะ
อยู่สองรอบ
ไม่พี่เทพไปไวจัง
ดักเดอะแฟตน่าจะเดินมานะ
นี่
Okay.
เกือบตุยละ เฮ้ยแต่ปืนได้อยู่
สวยครับ
ไม่ได้คิวแล้ว สุดยอดสุดยอดสุดยอด ไปดีกว่า ยังไม่เลิกแซวคืออะไรกัน มา ตั้งใจเล่นเป็นเรื่องของ โอ้ เอ้ยขอบคุณ10 ดาวสวัสดีพี่นันทวุฒิด้วยค่ะ สวัสดีนะคะ นั่นออกรถเลือดป่ะ เตียนโสดปะคะไม่โสดค่ะไม่โสดค่ะโหตายแล้วอย่างเงี้ยวิ่งซิ
โอ้ย จุกเลยเว้ย
<coughs> โอ้ยเสียงหายเลยพูดถึงโสดไม่โสด
โอ้ย
มีแฟนแล้วค่ะ
เจ็บไปทางหัวใจ กูเศร้ากูเศร้าเลย
โดนแซวจนเลิก เพจเพื่อน อะไรกันน้องปาสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ ดีเลยค่ะร้อนๆอยู่ ไม่น่าออกอันนี้เลย ส่งอีกส่งอีก เราพร้อมกด ไม่มันสกินหมีอะไรน่ารักดี ดูเลือดอมไปเลย <laughs> เฮ้ย ใครหลงเอาไอ้บ้าเอ้ยมันไปโดนไหนวะน่ะ
สวย
ต้องมีเฮ้ย
พี่ครับสวย
ค้าง
มาสี่มายังมาสี่มาแล้ว
อะไรเนี่ย ไอ้ขอบคุณค่ะคุณจุชาดาวนะคะ ไอคงมาเมื่อเช้านะ
อุ้ยโหสวยทิปทำดีเกิน โอ้ไม่หลับแล้ว
เอาไป เอาแล้วคือทำไมจอได้หายแล้วไอ้บ้า รู้จักกันด้วยใช่ไหมค้างจากค้างมาแล้วฮะพี่น้ำพี ถ้าไม่รู้จักพี่อยากแล้ว ไปเก่ง สวัสดีคุณคาเชนนะคะสวัสดีค่ะ อย่าฟัดครับรักนะอย่าฝัดข้อความนะคะ ฝัดใช่ไหมฝัดใช่ไหม อย่าฝัดข้อความนะคะถ้าฝัดแล้วขออนุญาตแบน ห้ามโพสต์15 นาทีนะคะเพราะว่าแค่นี้ก็อ่านคอมเมนต์ยากแล้วอย่าทำกันเลยนะคะ แบบว่ากวนคนอื่นด้วย ทันแล้ว มา ออกอันนี้
แตกสวยตามทาง
จักรยานยนต์คุณสรัญยูสวัสดีนะคะ เอออะไรอ่ะ แพ้คืออะไรอ่ะโอ้เลยนะ อยากเล่นกับพี่แอนนะแต่อ๋อแต่ว่า <laughs> ไม่หรอก ขอเดี๋ยวพรุ่งนี้มา เช้า สักหน่อย โอ้บางแสน เรากำลังจับตาดู โอ้โอ้โอ้ฟัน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 เนี่ย เดี๋ยว ตัวนั้นเริ่มจะแบบว่า ถ้าแล้วตัวนั้นแบบอันนี้ค่ะ โอ้ปืนแรงมากตัวเล็กก็ดำ สวยจังมีซิปด้วยยังไงก็ไม่แพ้หรอก โอ้
โอ้โหซิป
ยิงยิงยิงโอ้คลิ
เกินไปซิปคือเกินไป
ปผู้เล่นกล้าม อย่างเงี้ย
สวยจัดซิปตานี้เล่นโคตรดี
ค่ะ ได้ของเล่นของน่ารักมากขอบคุณค่ะสวัสดีด้วยนะคะ เด็กแล้วไงเด็กก็เสียใจเป็นนี่นา เป็นอะไรกัน หว่าได้น้อยขอบคุณคุณพี่เซมนะคะได้คลิปพอดีเลยผมจะเอาไปตัด โอ้ยขอบคุณค่ะฝากบอกคนดูผมหน่อยนะโอ้ยรอชมเลยค่ะ รอชมรอชมเลยค่ะขอบคุณที่เข้ามาแบกด้วยนะคะ พี่เซมแล้วกันเรียกพี่เซมเดี๋ยวลดอายุให้ได้ไหม <laughs> ยิ้มหวาน อะไร กันได้ไหม 20 เกมชนะไป5 เกม ไปชิบ